ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับเพียวนะคะ ในเกม DouluoDalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ค่ะ เห็นเพียวแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากการมารีวิวกิจกรรมนะคะ อย่างกิจกรรมอีสเตอร์นั่นเองนะ กิจกรรมนี้จะมีการร่วมสนุกอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเพียวจะพาเพื่อนๆไปชมกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากนะคะ แพ็กกิจกรรมกันก่อนเลยนะคะ กับแพ็คแรกค่ะ ในส่วนของแพ็ครายวันนั่นเองเนาะ ก็จะมีแพ็ค gift set ขอบคุณรายวันหนึ่งนะคะ มูลค่า สิบเก้า บาทนะ เมื่อซื้อแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรนะคะ สองตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ค่ะ สี่สิบห้า เหรียญกิจกรรมนั่นเองเนาะ ถัดมาค่ะกับ gift set ขอบคุณรายวันสองนะคะ มูลค่า หกสิบเก้า บาทนะ ได้รับไปเลยค่ะ สามร้อย เพชรค่ะ ห้า จิ๊กซอว์ เอส เอส อาร์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า เหรียญกิจกรรมนั่นเอง ถัดมาค่ะ แต่เดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นโบนัสขอบคุณรายวันนะคะ มูลค่า ห้าร้อย เพชรนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ สาม ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ค่ะ สี่ร้อย stamina นะคะ แล้วก็ สี่ สมุด อี เอ็กซ์ พี วิญญาจารย์นั่นเอง ถัดมาค่ะ เป็นแพ็คที่ไม่ใช่แพ็ครายวันกันบ้างเนาะ กับแพ็คขอบคุณหนึ่งค่ะ สามารถซื้อได้ limit ในกิจกรรมนี้นะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ต่อ หนึ่ง ไอ ดี นั่นเองนะคะ ได้รับไปเลยทันทีค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรนะคะ หนึ่งตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ค่ะ สี่ สมุด อี เอ็กซ์ พี วิญญาจารย์ แล้วก็ หนึ่งร้อย เหรียญกิจกรรม ถัดมาค่ะ แพ็คขอบคุณสองค่ะ สามารถซื้อได้หนึ่งครั้งนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ มูลค่า สามสิบห้า บาทค่ะ ก็ได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร สองตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญกิจกรรมนั่นเอง ถัดมาค่ะ แพ็คขอบคุณสามนะคะ ก็ซื้อได้หนึ่งครั้งเหมือนกันนะคะ มูลค่า หกสิบเก้า บาทนะคะ ได้รับไปเลยนะคะ สองร้อยสิบ เพชรค่ะ สามตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ เหรียญกิจกรรม ถัดมาค่ะ กับแพ็คขอบคุณสี่นะคะ ซื้อได้หนึ่งครั้งต่อกิจกรรมนะคะ ในระหว่างกิจกรรมนะคะ มูลค่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ได้รับไปเลยค่ะ สามร้อย เพชรนะคะ ไส้กรอกเห็ดบินนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เหรียญกิจกรรม สามร้อย เหรียญนั่นเอง ถัดมาค่ะ กับแพ็คขอบคุณห้า ซื้อได้หนึ่งครั้งนะคะ ตลอดกิจกรรมนะคะ มูลค่า สองร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ได้รับไปเลยค่ะ กับ หกร้อย เพชรนะคะ แล้วก็ อ่า เห็ด อ่า ไส้กรอกชมพูเล้าใจ เดี๋ยวเริ่มจำไม่ได้ละ ไส้กรอกชมพูเล้าใจนะคะ แล้วก็ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นแพ็คที่สามารถซื้อได้สองครั้งนะคะ ในตลอดกิจกรรมนั่นเองนะ ก็เริ่มกันที่แพ็คขอบคุณหกค่ะ มูลค่า สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ได้รับไปเลยค่ะ แปดร้อย เพชรนะคะ วงแหวนจำลอง ห้าหมื่น ปี หนึ่งวงนะคะ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญกิจกรรม แพ็คขอบคุณเจ็ดก็ซื้อได้สองครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ มูลค่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ ได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งพัน เพชรค่ะ สิบห้า ชีพจรว่างเปล่านะคะ แล้วก็ เก้าร้อย เหรียญกิจกรรมนั่นเองเนาะ ถัดมาค่ะกับแพ็คขอบคุณแปดนะคะ มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ซื้อได้สองครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ ได้รับไปเลยค่ะ หนึ่งพัน เพชรนะคะ ยี่สิบห้า ชีพจรว่างเปล่านะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญกิจกรรมนะคะ แพ็คสุดท้ายกันบ้างค่ะ กับแพ็คที่เก้านะคะ แพ็คใหญ่ของเรานะคะ ซื้อได้สองครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ มูลค่า สองพันสามร้อย บาทนั่นเองนะคะ จะได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งพัน เพชรค่ะ สี่สิบ ชีพจรว่างเปล่านะคะ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็เราจะเอาเหรียญกิจกรรมจากกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อที่จะไปแลกของรางวัลกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ของรางวัลที่ร้านค้าปริศนาเลยจ้า สำหรับร้านค้าปริศนานะคะ ก็จะมีของรางวัลให้แลกเยอะแยะเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าเหรียญกิจกรรมเนี่ย เราจะสามารถหาได้จากที่ไหนกันบ้าง นอกจากที่เราจะต้องเติมแพ็ครายวันหรือแพ็คกิจกรรมแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถหาได้จาก อ่า กิจกรรมทั่วๆไปนะคะ Daily Quest ของเรานั่นเองนะคะ รวมถึงประกาศจับในโลกนะคะ แล้วก็ประกาศจับสนามรบด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้นะ ก็จะบอกเลยว่าก็จะได้รับไปเลยนะคะ สามร้อย สูงสุดนะคะ สามร้อย เหรียญนะคะ ต่อหนึ่งวันนั่นเองเนาะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแพ็ครายวันนะคะ ประกาศจับในโลกป่าสนธยา สำรวจรังอสูร เส้นทางโต้หลัวนะคะ ป่าชิงโต ป่าล่าวิญญาณ โรงเรียนฝึกฝนนะคะ นั่นเองนะ แล้วก็เราก็มาดูได้เลยนะคะ ว่าอันไหนที่เรายังไม่ได้รวมถึงฝึกฝนเกิงซินด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับกับเหรียญตาได้นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าร้านค้าในรอบนี้นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจมาให้เราแลกบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กับขั้นที่หนึ่งนะคะ กล่องมิตรภาพขั้นสี่นะคะ มีทั้งหมด เราสามารถแลกได้ทั้งหมดนะคะ ในกิจกรรมนี้ก็คือ สิบ ครั้งนะคะ หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมี สิบ กล่องมิตรภาพขั้นสี่นะคะ มูลค่า สามสิบ เหรียญกิจกรรมนั่นเอง ต่อมาค่ะ กล่องสมุนไพรนะคะ กล่องสมุนไพรนะคะ ก็จะเป็นกล่องสมุนไพร หนึ่งหมื่น ปีกับ ห้าพัน ปีนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็สามารถแลกได้หนึ่งครั้งนะคะ มูลค่า สามสิบ เหรียญกิจกรรมนะคะ ถัดมาค่ะ กล่องวัสดุอาวุธลับนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็สามารถแลกได้ สิบ ครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะ มูลค่านะคะต่อกล่องเนี่ย สามสิบ เหรียญกิจกรรมนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์นั่นเองนะคะ ก็สามารถแลกได้ สิบ ครั้งนะคะ กับมูลค่า สามสิบ เหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะกับขั้นที่สองเนาะ ซึ่งจะต้องใช้เหรียญกิจกรรมเนี่ยนะคะ ในการเปิดก่อนนะคะ ต้องใช้ไปก่อนนะคะ สามสิบ เหรียญกิจกรรมนะคะ เพื่อจะเปิดในขั้นนี้ ก็จะมีนะคะ รางวัลวงแหวน ห้าหมื่น ปีนะคะ ก็จะเป็นวงแหวน ห้า วงแหวนหกของเรานั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะกับสัญญา หลักฐานสัญญานะคะ หัวใจสีชมพูนั่นเองขั้นสองนะคะ กับมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญกิจกรรมนะคะ อ้าว เพียว เพียวลืมบอกไปนะคะ สำหรับกล่องวงแหวนแรกได้สามครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ ส่วนหลักฐานสัญญานะคะ แลกได้หนึ่งครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเอง ถัดมาค่ะ วงแหวนจำลอง ห้าหมื่น ปีนะคะ มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญกิจกรรมนะคะ แลกได้สามครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ชีพจรจักรวาลนะคะ แลกได้หนึ่งครั้งจะได้สิบ ชีพจรจักรวาลเนาะ มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญกิจกรรมนะคะ สามารถแลกได้ห้าครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเอง นะคะ สำหรับขั้นถัดมาค่ะ จะต้องใช้เหรียญกิจกรรมนะคะ ก็คือแลกเหรียญกิจกรรมนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญตาก่อนเนาะ เพื่อที่จะปลดในส่วนของขั้นนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ ในส่วนของแก่นแขนขานะคะ มูลค่า สี่ร้อย เหรียญกิจกรรมนะคะ แลกได้ สอง อันนั่นเอง ต่อมาค่ะ สุ่มวิญญาจารย์ เอ เอส อาร์ นะคะ สายควบคุม สาย support แล้วก็สายป้องกันนั่นเองนะคะ ก็คือแลกได้หนึ่งครั้งนะคะ มูลค่า แปดร้อย เหรียญกิจกรรมนะคะ ถัดมาค่ะ พืชนะคะ อ่า หนึ่งแสนปีเนาะ แลกได้หนึ่งครั้ง มูลค่า สี่ร้อย เหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ ขั้นถัดมาค่ะ ก็จะเป็นขั้น ที่ สี่นั่นเองเนาะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ เพียวลืมไปหมดแล้วนะ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้คือเพียวลืมไปหมดแล้ว โอเคค่ะ ถัดมานะคะ กับขั้นที่สี่นะคะ ต้องใช้ ต้องแลกเหรียญกิจกรรมไปแล้วนะคะ ห้าร้อยหกสิบ เหรียญถึงจะเปิดในขั้นนี้เนาะ ก็จะมีตราเทพดาวนะคะ มูลค่า หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรมนะคะ สามารถแลกได้หนึ่งครั้งนะคะ ถัดมานะคะ ก็เป็นสุ่มวิญญาจารย์ เอ เอส อาร์ สายค้อนกับสายปีกนั่นเองนะคะ มูลค่า หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรม แลกได้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะ ก็คือ เป็นกล่องเลือกกะโหลก เอ เอส อาร์ หนึ่งดาวนั่นเองนะคะ มูลค่า หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรมนะคะ ซื้อได้หนึ่งครั้ง ขั้นถัดมาค่ะ เป็นขั้นห้านะคะ จะต้องใช้เหรียญกิจกรรมไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ กิจกรรมนะคะ เพื่อเปิดในขั้นนี้นะคะ ขั้นนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกัน ก็จะมีพรเทพดาวนะคะ ตัวนี้เลย พรเทพดาวนะคะ ก็จะสามารถแลกได้ทั้งหมดสองครั้งนะคะ มูลค่า หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรมนะคะ ถัดมาค่ะ กล่องเลือกกระดูกลำตัว เอ เอส อาร์ หนึ่งดาวนะคะ ก็จะแลกได้หนึ่งครั้งนะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะกับตัวไส้กรอกหมึกดำสุดขั้วหรือว่าไส้กรอกแตงกวาดองนั่นเองนะคะ ก็จะสามารถแลกได้หนึ่งครั้งนะคะ มูลค่า สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรมนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะขั้นหกนะคะ จะต้องแลกนะคะ ในส่วนของเหรียญตากิจกรรมนะคะ ไปแล้วทั้งสิ้นนะคะ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะเปิดในขั้นนี้นะคะ ก็จะมีอะไรกันบ้างมาดูกัน ก็จะเป็นในส่วนของกะ อ่า กล่องเลือกกะโหลก เอ เอส อาร์ สี่ดาวนะคะ ก็จะเป็นขั้นหนึ่งเนาะ ใช่เปล่าเอ่ย โอ้ มีขั้นหนึ่งถึง มีตั้งแต่เซตหนึ่ง เซตสอง เซตสามเลยนะเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น เอ เอส อาร์ สี่ดาวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถแลกได้เลยนะคะ มูลค่า สองพัน เหรียญตาหรือเหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ สามารถแลกได้สองครั้งแน่เนาะ ถัดมานะคะ เป็นส่วนของการเลือกกระดูกลำตัว เอ เอส อาร์ นะคะ ก็จะมีสามสายเหมือนกันนะคะ เลือกกระดูกลำตัว เอ เอส อาร์ สี่ดาวนะคะ สามารถแลกได้สองครั้งนะคะ มูลค่า สองพันแปดร้อย เหรียญกิจกรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะเหล็กกล้านะคะ เอาไว้ไปอัพเตาของเรานั่นเองเนาะ ก็สามารถแลกได้สองครั้งนะคะ มูลค่า สองพันหกร้อย เหรียญกิจกรรมนะคะ ซึ่งในหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะสามารถได้รับไปเลยนะคะ เหล็กกล้ากับ สามสิบหก เหล็กกล้านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนะคะ เหรียญยมทูตนั่น นั่นเองนะคะ ก็คือเหรียญทองของเรานี่เองนะคะ ก็ใช้หนึ่งเหรียญ อ่า เหรียญยมทูตอะไรล่ะ เหรียญยมโลก <laughs> นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เหรียญทองนั่นเองเนาะ ก็ใช้หนึ่งตรานะคะ แลกได้หนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ กิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็อยู่ถึง สิบห้า วันเลยนะคะ โดยเริ่มจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถเลือกสรรกันได้เลยนะคะ ก็ก็อย่าลืมนะคะ เหรียญตาเนี่ย ก็สามารถที่จะฟาร์มได้รายวันเหมือนกันนะ วันละ สามร้อย เหรียญนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ กับการรีวิวกิจกรรมแบบนี้นะคะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความของเพียวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพียวด้วยนะคะ ถ้ามีคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า